เนื้อนั้นไม่ได้เล็กลงอย่างที่หน่อยคิดหรือเท่าเดิม แต่มันมีความใหญ่ขึ้นเรื่อยๆและอยู่ตรงจุดที่สำคัญคือจุดตรงนี้คือเป็นจุดที่ทำให้เลือดของหน่อยไหลอยู่ตลอดเวลาแล้วไม่มีทางที่จะหยุดไหลได้สิ่งหนึ่งที่จะหยุดไหลได้ก็คือแพทย์จะต้องด้วยก็คือต้องทำการตัดมดลูกของหน่อยทิ้งการที่สังเกตตัวเองเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะหน่อยมองข้ามเรื่องนี้มาโดยตลอดจนตอนนี้หน่อยมีภาวะที่ไม่ครบ32ในร่างกายของตัวเองซึ่งหน่อยไม่มีมดลูกและตอนนี้และหน่อยก็อยู่ในช่วงที่จะต้องดูแลตัวเองและคราวนี้หน่อยก็จะดูแลตัวเองให้ดีที่สุด สวัสดีค่ะ มาพบกับหน่อยอีกแล้วนะคะในช่อง FreesmilebyYingNoi นะคะวันนี้หน่อยไม่ได้มาทำกับข้าวนะคะวันนี้หน่อยมาแชร์ประสบการณ์ของหน่อยนะคะครั้งหนึ่งในชีวิตของหน่อยซึ่งน่าจะเป็นครั้งเดียวนะคะก็คือการไปตัดมดลูกที่โรงพยาบาลนะคะเดี๋ยวหน่อยจะเล่าว่าเฮ้ยหน่อยอะนะ เป็นยังไงมีสาเหตุยังไงที่แบบเฮ้ยเราจะต้องไปตัดมดลูกและการดูแลรักษาตัวก่อนและตอนที่อยู่โรงพยาบาลและหลังออกจากโรงพยาบาลซึ่งตอนนี้หน่อยออกจากโรงพยาบาลมาได้1อาทิตย์แล้วหน่อยปฏิบัติตัวยังไงนะคะแต่ที่สำคัญนะคะอย่าลืมนะคะเป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยนะและอย่าลืมว่าสาวๆทุกๆคนนะคะโดยเฉพาะวัย40พัด40บวกอย่างหน่อยเนี่ยอย่าลืมว่าเราจะต้องดูแลตัวเองให้เยอะๆเลยล่ะเพราะว่าเราจะได้แบบ เก็บมดลูกนี้เอาไว้ได้นานๆแต่สภาพอย่างหน่อยไม่สามารถที่จะเก็บเอาไว้ได้เพราะฉะนั้นหน่อยอยู่ในภาวะที่ไม่มีมดลูกแล้วตอนนี้นะคะเดี๋ยวไปดูกันว่าอาการของหน่อยเป็นอย่างไรบ้างนะคะถึงจะต้องไปตัดนะคะโอเคไปกันเลย สาเหตุหลักๆของหน่อยนะคะนั่นก็คือหน่อยชอบยกของหนักไม่ว่าจะเป็นประจำเดือนหรือไม่เป็นประจำเดือนหน่อยก็จะยกของหนักตลอดนะคะเพราะว่าที่บ้านของหน่อยขายของนะคะก็ขายของก็จะต้องยกลังแรกๆเลยของการเปิดร้านที่บ้านของหน่อยจะต้องยกข้าวสารซึ่งหน่อยจะยกข้าวสารเยอะมากเพราะหน่อยเห็นว่าคนอื่นเขาก็ยกได้เราก็ต้องยกได้เมื่อเวลาสะสมไปนานๆนะคะหน่อยก็จะมีอาการปวดท้องเมื่อเราปวดท้องนะคะทุกๆคนหน่อยปวดท้องซึ่งหน่อยก็แยกแยะไม่ออกว่าหน่อยปวดท้องอะไรเพราะปกติแล้วหน่อยก็เป็นโรคกระเพาะอยู่แล้วแล้วหน่อยก็ไม่ค่อยทานข้าวให้ตรงเวลานะคะคือเวลาล่วงเลยไปก็ปล่อยมันคือไม่ได้สนใจอะไรก็คือแบบโอเคโอเคกินมื้อเย็นเลยทีเดียวก็ได้แล้วเสร็จแล้วหน่อยมีอาการปวดท้อง หน่อยก็เริ่มไปหาคุณหมอปรึกษาคุณหมอคุณหมอก็คือต้องไล่ลำดับก่อนว่าเฮ้ยมันคืออะไรหน่อยต้องไปตรวจลำไส้ของตัวเองนะคะคือแบบอัดแป้งเข้าไปอ่ะดูลำไส้อ่ะคือมันเริ่มมีอาการที่ว่าแบบเลือดออกมาทางแบบทวารหนักอ่ะเราก็เลยคิดว่ามันน่าจะเป็นริดสีดวงสรุปแล้วพอตรวจปุ๊บมันก็ไม่ได้เป็นริดสีดวงนะคะทุกคนคือแบบแต่ว่ามันเหมือนว่าลำไส้เรามันเบียดกันหรือยังไงประมาณนี้ค่ะคือทำให้มีเลือดออกมานะคะเลือดออกมาแบบนิดๆหน่อยๆพอเสร็จแล้ว หน่อยก็ทานยาของคุณหมอไปเรื่อยๆนะคะ พอทานไปเรื่อยๆพอแบบหนักๆขึ้น เราเริ่มเป็นประจำเดือน คือเป็นประจำเดือนในที่นี้ก็คือแบบ เป็นเยอะเป็นมาก เป็นแล้วปวดท้อง แต่ว่าด้วยความที่หน่อยก็ไม่ดูแลตัวเองอีกเหมือนเดิม คือก็ยกของหนักคือแบบ คือ ไม่เป็นไรนะคือคิดอย่างเงี้ย คือไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร สุดท้าย มาถึงฟิลของการต้องไปขูดมดลูกนะคะ นั่นก็คือหน่อยมีภาวะเลือดออกมาก คือไม่หยุดเลยแล้วก็เป็นลิ่มเลือด คือไหลออกมาแบบเฮ้ยเฉาก๊วยอ่ะนั่นคือเฉาก๊วยเฉาก๊วยชัดๆเลยอ่ะคือแบบแล้วมันร้อนมันอุ่นมันแบบ เหมือนคนแท้งลูกในทีวีอ่ะ มันเป็นแบบนั้นอ่ะคือแบบมันเป็นอะไรที่น่ากลัวแล้วก็ไปขูดมดลูกณวันนั้นที่ไปขูดมดลูกถามว่าหน่อยกลัวไหมหน่อยกลัวกลัวมากเลยนะหน่อยไม่เคยขูดมดลูกมาก่อน หลังจากที่หน่อย ขูดมดลูกเรียบร้อยแล้วนะคะผลของหน่อยก็คือคุณหมอได้เดินมาบอกว่าหน่อยมี ก้อนเนื้อก้อนกระจี๊ดนึงอยู่ในโพรงมดลูกของตัวเองนะคะแต่ว่าไม่เป็นอันตรายนะคะเพราะว่าคุณหมอบอกว่าไม่ได้เป็นเชื้อมะเร็งแต่คุณหมอก็ได้ทำการตรวจให้หน่อยมั่นใจอีกครั้งหนึ่งก็คือไม่ครั้งเดียวก็คือประมาณ2ครั้งนะคะคือก็รอผลการตรวจนานอยู่เหมือนกันนะคะคือไม่ได้เป็นเชื้อมะเร็งอย่างที่คิดและวิตกกังวลไว้แต่ ด้วยความที่ว่ามดลูกของหน่อยไม่มีการแห้งเลยนะคะก็คือมันเปียกอยู่ตลอดคือมันเป็นประจำเดือนกระปิบกระปอยอยู่ตลอดเวลาหน่อยเลยตัดสินใจไปทำอัลตราซาวด์เพื่อตรวจดูก้อนเนื้อนั้นอีกครั้งนี่คือจุดหนึ่งเลยที่สำคัญ ที่แบบเป็นจุดที่แบบหักเหตัวหน่อยที่หน่อยจะไม่มีมดลูกนี้อีกต่อไปและอาการผลของข้างเคียงก็มีนะคะนั่นก็คือหน่อยมีอาการคันคันที่มือและเท้าตลอดระยะเวลาหลังจากขูดมดลูกจนถึงพฤษภาที่แบบจะตัดมดลูกนะคะหน่อยมีอาการคันคันมากๆโดยเฉพาะตอนเย็นนะคะหน่อยจะคันคือแบบไม่ว่ายาที่ไหนที่ว่าดีหน่อยก็ไม่สามารถที่แบบจะทำให้อาการคันของหน่อยหายคันได้นะคะคือมันไม่หายคันเลยยาที่ดีที่สุดอะไรก็แล้วแต่ไม่หายจริงๆค่ะคือมันก็จะเป็นแบบคันตามมือตามเท้าแล้วก็เป็นจุดๆๆๆๆเต็มไปหมดเลยนะคะนี่คืออาการ ผลข้างเคียงหน่อยไม่รู้ว่าเกิดจากการใช้ยาหรือทานยาติดต่อกันนานๆหรือเป็นอาการเพราะเลือดของหน่อยก็แล้วแต่หน่อยก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะแต่หลังจากที่หน่อยตัดมดลูกมาแล้วนะคะมันก็อาการคันก็ลดลงไปในทันทีเช่นกันนะคะนี่คืออาการหลักๆของหน่อยเลยนะคะช่วงเดือนพฤษภานะคะที่ผ่านมานี่เองคือหน่อยมีภาวะเลือดออก มากเหมือนตอนก่อนขูดมดลูกคือเลือดไหลเยอะมากมันเป็นลิ่มเลือดออกมาคือแบบเสื้อผ้าเนี่ยเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลาคือเปลี่ยนตลอดอะคือแบบออกจากห้องน้ำไม่ได้เลยคือผ้าอนามัยหน่อยเปลี่ยนวันนึงอะคือไม่ต้องพูดเลยว่าคือไหลทีเปลี่ยนทีไหลทีเปลี่ยนทีประมาณนี้เลยค่ะแล้วก็คือหน่อยก็เป็นคนตัวเหลืองอยู่แล้วคือหน่อยพยายามขับรถไปแล้วแบบคือบอกคุณหมอแบบนี้แล้วแบบคุณหมอแอดมิดนะคะแอดมิดหน่อยแล้วก็ จัดการหน่อยเลยก็คือแบบตรวจโควิดก่อนเนาะช่วงนี้เป็นสถานการณ์โควิดเพราะฉะนั้นก็ตรวจโควิดก่อนนะคะก็คือแบบเอาอันนี้จิ้มไปแบบน้ำตาไหลเลยอะน้ำตาไหลเลยอะแล้วเสร็จแล้วก็แบบ ฉันคือไม่รอดแล้วอะ ก็คือต้องผ่าเอามดลูกออกน้ำตาของหน่อยแบบไหลเลยนะคือ1ก็กลัว2ฉันอาการไม่ครบ32แล้วนี่คือฉันทำร้ายตัวเองหน่อยคิดเลยนะคะสาวๆทุกคนฟังหน่อยไปแล้วแบบให้เป็นอุทาหรณ์นะเป็นวิทยาทานคืออย่าปฏิบัติตัวแบบหน่อยเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะการที่เราอยู่ครบ32เราเก็บมดลูกเอาไว้เพื่อที่จะมีทายาทน่าจะดีกว่านะโอเคเดี๋ยวเราไปถึงฟิลของการตัดมดลูกณเวลานั้นไปดูสีหน้าหน่อยว่าหน่อยเป็นอย่างไรบ้างนะไปดูกัน
หน่อยขออนุญาตใช้ภาพแนวตั้งนิดนึงนะคะ หลังจากที่หน่อยตรวจโควิดไปแล้วนะคะ หน่อยต้องนอนค้างที่โรงพยาบาล 1 คืนก่อนนะคะ และตื่นเช้ามาหน่อยก็ทานอาหารอ่อนและออกกำลังกายเล็กน้อย และตอนเที่ยงหน่อยก็งดน้ำงดอาหารทุกสิ่งทุกอย่างและเข้ารับการผ่าตัดตอน 2 ทุ่มค่ะ ส่วนภาพนี้จะเป็นภาพที่หน่อยออกจากห้องผ่าตัดเรียบร้อยแล้วนะคะ หน่อยเข้าไปตอน 2 ทุ่มออกมาประมาณตอนเที่ยงคืนกว่าๆนะคะ สภาพนี้เลยหน่อยรู้สึกตัวนะคะ แต่ว่ามันเหมือนว่ามันเพลียยานะคะ ยามันก็จะเป็นสภาพนี้เลยค่ะ สดๆเลยอย่างนี้เลยค่ะ ทุกๆคน และเช้าของวันใหม่ก็มาถึงหลังจากที่หน่อยได้รับการผ่าตัดเรียบร้อยแล้วนะคะ และนี่คืออาหารเช้าของหน่อยนั่นก็คือข้าวต้มหมูแล้วก็น้ำเต้าหู้นะคะ นี่สำหรับคนป่วยนะคะ เดี๋ยวไปฟังกันว่าบรรยากาศในห้องผ่าตัดเป็นอย่างไร ไปฟังเลยนะคะ
ในณตอนนั้นนะคะคือหน่อยจะต้องบล็อกหลังเนาะบล็อกหลังคือต้องก้มแบบสุดๆแล้วก็แบบเหมือนมีอะไรเย็นๆอะอยู่ที่หลังแล้วเราก็จะมีผ้าเขียวๆอะทุกคนแบบกั้นไว้อะคือเรายังคงลืมตาแต่ด้านล่างเราแบบเราไม่รู้สึกอะไรเลยนะทุกคนไม่รู้สึกอะไรเลยจริงๆจนแบบ เขาแบบเอาเราออกมาจากห้องผ่าตัดเนาะเอาเราออกมาจากห้องผ่าตัดแล้วแบบเราก็แบบมาอยู่พักฟื้นตอนคืนนะออกมาหน่อยก็ยังคงรู้สึกตัวแต่ว่าท่อนช่วงล่างหน่อยจะยังไม่รู้สึกนะคะยังไม่รู้สึกเลย คือมันยังคงชายังคงแบบ เป็นฤทธิ์ของการบล็อกหลังอะเนาะแล้วเสร็จแล้วหน่อยจะมารู้สึกตอนแบบค่อนคืนหลังนะหน่อยออกมาประมาณเที่ยงคืนประมาณเนี้ยเพราะว่าหน่อยเข้าไปในห้องผ่าตัดประมาณ 2 ทุ่มแล้วก็ออกมาเที่ยงคืนสภาพหน่อยก็จะเป็นอย่างที่เห็นตามภาพเลยนะคะ คือ หน่อยจะรู้สึก ร้อนข้างในร้อนมากเลยทุกคนร้อนจริงๆหน่อยต้องปรับแอร์แบบให้มันหนาวที่สุดจนคุณแม่แบบเฝ้าอยู่เนาะคุณแม่ก็หนาวอะแต่หน่อยอะร้อนมันร้อนข้างในร้อนจริงๆค่ะทุกคนร้อนมากๆพอเช้ามาหน่อยเหมือนคนแบบไม่ได้หลับอะคือก็ไม่ได้หลับคือมันมีความรู้สึกแบบแค่เบอร์ยาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีอาการคันทุกคนคือคันเนี่ยคันเนื้อคันตัวไปหมดเลยนั่นเป็นผลเอฟเฟกต์ของการ บล็อกหลังนะคะคือก็จะมีการคันแล้วก็ปวดหลังหลังแบบจะเป็นแบบกระดานเลยเป็นกระดานคือปวดมากๆนะคะแล้วก็หน่อยก็ต้องพยายามฟื้นตัวนั่นคือต้องพยายามลุกขึ้นต่อให้เจ็บแค่ไหนสาวๆทุกคนที่ไปแบบ ไปตัดมดลูกหน่อยนะต้องลุกขึ้นนะคะทุกคนแล้วก็ มีอาการอาเจียนเป็นสีเหลืองก่อน คือถามว่าอาเจียนเจ็บไหมเจ็บเพราะว่าเราจะมันก็เกร็งแผลเนาะมันก็เจ็บเป็นสีเหลืองก่อนแล้วก็เป็นสีเขียวคือทานอะไรออกมาปุ๊บก็จะอาเจียนทานน้ำก็จะอาเจียนคือแบบมันจะเป็นแบบนั้นเลยน่าจะเป็นช่วงสัก จนถึงบ่ายของอีกวันหนึ่งนะหลังจากที่เราผ่าตัดเราก็จะอาเจียนแบบนั้นก็จะหมดไปแล้วเราก็เริ่มทานอะไรได้นะคะหน่อยพักฟื้นอยู่ที่โรงพยาบาลทั้งหมดรวมตั้งแต่เข้าไปจนถึงผ่าตัดมดลูก5 คืน แล้วหน่อยก็กลับบ้านมาดูแลรักษาตัวเองอยู่ที่บ้านนะคะซึ่งกลับมาบ้านแล้วเนาะหน่อยก็มีแบบ มีผลกับตัวเองนั่นคือเวลาหน่อยจะถ่ายแม้แต่ผายลมนะคะก็จะประมาณว่าปวดเก่งอะ เราไม่รู้ว่าอะไรในลำไส้เราแบบเป็นยังไงอะคือมันไม่ใช่โรคกระเพาะแต่ว่ามันคือแบบมันปวดเก่งอะค่ะทุกคนเก่งอะ ต้องนอนแบบนอนกับที่ราบๆก่อนนะแล้วก็เข้าห้องน้ำก่อนที่จะออกไปจากห้องนะคือนี่คืออาการของหน่อยนะคะและตอนนี้หน่อยก็ไปทำแผลมาแล้วนะคะ1รอบซึ่งคุณหมอก็จะนัดดูอาการดูแผลดูอะไรไป ช่วงหนึ่งนะคะเว้นระยะนะคะ การดูแลตัวเองของหน่อยก็ไม่ยากอะไรนะคะหน่อยกลับมาหน่อยก็ทานอาหารอ่อนนะคะ1อาทิตย์แล้วเสร็จแล้วหน่อยก็เริ่มทานข้าวปกติเนี่ยนะคะแต่ว่าหน่อยจะไม่ทานของหมักของดองนะคะคือจะไม่เลยแล้วก็หน่อยจะเน้นอาหารเป็นจำพวกปลามากกว่านะคะแล้วก็ผักใบเขียวแล้วก็สีแดงแล้วก็ผลไม้พวกส้มตระกูลส้มแอปเปิลอะไรอย่างนี้นะคะก็คือหลีกเลี่ยงโดยเฉพาะแอลกอฮอล์อะไรอย่างเงี้ยปกติหน่อยก็ไม่ได้ทานอยู่แล้วนะคะซึ่งคุณหมอก็จะเตือนมานะคะเราก็เว้นไปสักระยะหนึ่งนะคะซึ่งหน่อยก็จะว่าจะไม่ทานพวกของหมักของดองหรือว่าของอะไรที่ผิดปกตินะคะก็ประมาณ6สัปดาห์นะคะ6สัปดาห์ก็ประมาณเดือนครึ่งนะคะในการดูแลรักษาเดี๋ยวไปดูว่าในคลิปหน้าต่อไปนะคะหน่อยจะ มาบอกเทคนิคในการที่ว่าเราจะดูแลรักษาแผลยังไง แล้วก็มาดูว่าภายในของหน่อยเนี่ย หลังจากที่หมอนัด2อาทิตย์แล้วนะคะ ตอนนี้ยังไม่ถึงนะคะ มันยังกลับเข้าที่เรียบร้อยหรือยัง คือมีอาการปวดท้องหรือเปล่า หน่อยจะมาอัปเดตอาการอีกทีนะคะ ถ้าอย่างไรแล้วนะคะ คลิปนี้ดีมีประโยชน์กับสาวๆท่านใดนะคะ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยนะคะ และเรามาติดตามคลิปดีๆของหน่อยต่อไปนะคะ โอเค หน่อยคงจะต้องไปแล้วละค่ะ โอเค สวัสดีค่ะ